Assassin's Creed Shadow ถูกเสนอชื่อในสาขาเกมที่คนรอเล่นมากที่สุดใน Golden Joystick Award สองพันยี่สิบสี่ What? แต่ไม่ต้องห่วงในบรรดารายชื่อเกมที่คนรอเล่นมากที่สุดนั้น ยังมีเกมที่เชื่อว่าหลายๆคนถามหาอย่างแน่นอน สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ padzang Channel ถ้าคุณผู้ชมได้ยิน intro ของข้าพเจ้าในตอนแรกนะครับ ไม่ต้องตกใจนะฮะ เพราะข้าพเจ้าตกใจไปแล้วเรียบร้อยเอาโหลดด้วยก่อนเนี่ยฮะตามหัวข้อข่าวตรงนี้เลยนะฮะเพื่อไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะแล้วก็มาอ่านหัวข้อกันนะฮะ Assassin's Creed Shadow ได้รับการเสนอชื่อให้อยู่ในสาขาเกมที่ทุกคนรอรอเล่นมากที่สุดในงาน Golden Joystick Award นะฮะคือบอกตามตรงว่าแบบ what ได้เหรอคุณพี่ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วว่าในเวลานี้ Assassin's Creed Shadow นั้นยังตกเป็นเป้าประเด็นของสังคมและเป็นคอนเทนต์สำหรับหากินสำหรับยูทูบเบอร์สายข่าวสารวงการเกมนะฮะบอกได้เลยว่าช่ำเลยทีนี้นะอันนี้จะเป็นข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาที่ผ่านมานะฮะแต่ข้าพเจ้าเพิ่งมาเห็นข่าวนี้พอดีแล้ว คือด้วยความที่ว่าได้ยินแว่วๆว่าแบบเฮ้ยโดนเสนอชื่อในงาน Golden Joystick Award อะไรเงี้ยก็เลยลองมาหาข่าวดูปรากฏว่าเป็นอย่างที่เห็นนะช็อก ซึ่งตอนนี้ข้าพเจ้ายังไม่รู้ว่าใครเสนอชื่อมา มันอาจจะประจวบเหมาะกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่ว่าจะมีอยู่ สาม เกมดังนะฮะที่ปราบสงคราม woke โดยเฉพาะ ซึ่งล่าสุดก็คือเหมือนกับว่า สาม เกมนั้นโดนแบนจากงาน The Game Award สองพันยี่สิบสี่ นี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าขัดนโยบายแห่งความหลากหลายนั่นเองนะฮะ ชัดเลยว่าใคร คือสามเกมที่ว่าก็มี Stellar Blade Black Myth Wukong แล้วก็ Warhammer Space Marine ภาค สอง นะฮะ บอกเลยว่า สาม เกมนี้เป็น สาม เกมที่เชิดหน้าชูตาในวงการเกมในเวลานี้อย่างมากๆ และสร้างกระแสสังคมได้อย่างล้นหลามเลยนะฮะ เพราะเนื่องจากว่าเป็นตัวอย่าง สาม เกมที่ไม่จำเป็นต้องทำตามนโยบายแห่งความหลากหลาย ก็สามารถดังได้และขายออกเป็นเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียว ซึ่งทำให้กลุ่มที่อยากสนับสนุนความหลากหลายหรืออยากยัดเยียดความ woke ลงไปในเกมเนี่ยไม่สามารถสู้ได้นะฮะ ก็เลยต้องหาวิธีอื่นในการเล่นงานแทนนะฮะประมาณนั้น ซึ่งบอกเลยว่าหัวข้อนี้เองก็ทำให้ข้าพเจ้างงเหมือนกันนะฮะ แล้วดูหัวข้อเล็กๆตรงนี้นะฮะ อยากเล่นมากที่สุดหรือเกลียดมากที่สุดกันแน่นะ อันนี้อันนี้ข้าพเจ้าคือไม่ได้อยากโจมตีแต่อย่างใดนะ แต่เขาเขียนอย่างนี้ขึ้นมาเองจริงๆนะเพื่อเพื่อใครแบบเข้าใจว่าเอ๊ะที่ผ่านมาข้าพเจ้าทำข่าวโจมตีอะไรพวกนี้หรือเปล่า เปล่านะฮะ อันนี้ข้าพเจ้าคืออ่านตามเนื้อข่าวที่เขาเขียนเข้ามาเองเลย อันนี้ข้าพเจ้าอ่านในส่วนของอ่าสำนักข่าวอันนี้ฮะ เทค โฟร์ Gamer นะฮะ ก็จะเป็นอีกอีกเว็บไซต์ข่าววงการเกมเหมือนกันฮะ ซึ่งข้าพเจ้าเองก็เพิ่งค้นพบเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเจอข่าวนี้เข้าไปก็เลยรู้สึกว่า น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะเป็นนั้นเชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะสนใจไม่มากก็น้อยเหมือนกันนะฮะลองไปดูกัน ส่วนอันนี้ก็จะมีในส่วนของ Story Highlight นะฮะก็คือว่าไฮไลท์ของข่าวนี้มีอะไรบ้างก็มีตามนี้เลยนะฮะ Assassin's Creed Shadow ได้รับการเสนอชื่อให้อยู่ในสาขาเกมที่คนรอเล่นมากที่สุดใน Golden Joystick Award นะ อันนี้คือแบบชื่อหัวข้อเลยแล้วก็ แล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้ฮะ มีนอมินีหรือมีรายชื่อเกมที่ได้รับการเสนออย่างมากมายอย่างเช่น จี ที เอ หก ฮัลโหล นี่บอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอนฮัลโหล ถ้าถ้าโหวตได้คือโหวตเกมนี้แน่นอนนะฮะคุณผู้ชม โอเคก็จะมีในส่วนของ จี ที เอ หก Fable ภาคใหม่ Doom the Dark Age นะฮะ Death Stranding สอง แล้วก็มี Hollow Knight Silksong นะฮะ บอกได้เลยว่าแต่ละเกมนี้คือแบบ top tier ทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วอันนี้เขาก็จะบอกว่าสามารถโหวตโหวตได้ สาม เกมนะฮะที่อยู่ใน category เดียวกันนะฮะซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาจะให้โหวตตอนไหนเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเขาให้เปิดโหวตเมื่อไหร่เดี๋ยวข้าพเจ้าอาจจะกลับมาทำข่าวอีกครั้งหนึ่งโอเค อันนี้ก็เข้าเนื้อเรื่องละ Assassin's Creed Shadow นั้นเป็นเกมที่ยอมรับได้เลยว่าในเวลานี้มีการถกเถียงกันอย่างมาก <laughs> อย่างมากที่อย่างมากเลยในเวลานี้แล้วก็โดนเกลียด <laughs> เป็นเกมที่ถูกรังเกียจนะฮะ hated เลยนะแปลว่าแบบโดนรังเกียจอย่างแรงนะฮะในช่วงปีในเวลาของปีนี้ ถึงแม้ว่าตัวเกมยังไม่ได้ยังไม่ได้ปล่อยวางจำหน่ายก็ตามนะแต่ว่าความเกลียดชังนะฮะคอยตามหลังมา <laughs> อย่างติดๆนะฮะประมาณนั้นก็คือก็ hatred มันแปลว่าแบบความจงเกลียดจงชังนะ hatred เนี่ยก็คือแบบว่าเราเกมเมอร์ทั่วโลกก็น่าจะรู้กันดีเนาะว่า มีความรู้สึกยังไงกับ Assassin's Creed Shadow ในเวลานี้ Ubisoft นะฮะก็จะเป็นบริษัทที่หลายๆคนนั้น blame นะฮะ blame หมายถึงว่าแบบช่วงนี้ว่าทุกคนโทษ Ubisoft กันหมดเลยตอนนี้กับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Assassin's Creed Shadow ในเวลานี้นะฮะแล้วเขาทำให้มีการแบบโต้เถียงกันอย่างล้นหลามอย่างมหาศาลจนถึงทุกวันนี้นะฮะก็ไม่แปลกใจเลยโลกอินเทอร์เน็ตลุกเป็นไฟนะฮะในช่วงเวลาแห่งความล้มเหลวนี้ บริษัท Ubisoft นั้นได้ตัดสินใจที่จะทำการเลื่อนวันวางจำหน่ายของ Assassin's Creed ออกไปในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ก็คือวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นี่แหละที่เราเคยพูดถึงไปนะ ซึ่งบอกเลยว่าแฟนๆ นั้นก็ยังคงกริ้วกันอยู่นะฮะ โกรธกริ้วกันอยู่นะ pretty angry กันเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนๆ ชาวญี่ปุ่นเองนะ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเชื่อว่ารู้อยู่แล้วเนาะ Assassin's Creed Shadow เขาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะ เพราะฉะนั้นประเทศบ้านเกิดของเขาก็ต้องก็ต้องเดือดบ้างแหละ ถึงอย่างนั้นก็ตามเกมเกมนี้ก็ยังถูกเสนอชื่อให้กลายเป็นสาขาเกมที่ที่คนรอเล่นมากที่สุดในงาน Golden Joystick Award สองพันยี่สิบสี่ คืออันนี้งงจริง ทำไมมันถึงสำคัญนักล่ะ ในส่วนของหัวข้อข่าวนี้เขาก็จะบอกว่า มันมีการโต้เถียงกันอย่างล้นหลามมากมายนะฮะแบบรายล้อมเลยอะนะฮะในส่วนของตัวเกม Assassin's Creed Shadow ถึงแม้ว่า Assassin's Creed Shadow เนี่ยยังยังไม่วางจำหน่ายเร็วๆนี้ก็ตาม แต่ว่ามันก็ทำให้แฟนๆเนี่ยงงนะฮะสับสนงงงวยนะฮะ confused เลยเพราะว่าคืองงว่าทำไมเกมนี้ยังถูกเสนอชื่อเข้าอยู่ใน category นี้อยู่นะฮะซึ่งเราเองก็ไม่สามารถหาคำตอบที่ชัดเจนได้นะ เพราะข้าพเจ้าเองก็งงเหมือนกันฮัลโหลเดี๋ยวก่อน คือด้วยความที่ว่ากระแสโซเชียลกระแสชาวเกมเมอร์ทั่วโลกเนี่ย ตีกับ Assassin's Creed Shadow ขนาดเนี้ย แต่ก็ยังถูกเสนอชื่อออกมาเนี่ย คือไม่เข้าใจเหมือนกัน ประเด็นคือใครเป็นคนเสนอชื่อให้เอาเข้ามาในสาขานี้ อันนี้แอบงงจริง มีเกมทั้งหมด ยี่สิบ เกมที่ได้รับการเสนอชื่อมาใน category นี้ก็คือแบบคนเล่นรอเล่นมากที่สุดนะ ก็จะมี AC Shadow เนี่ยอยู่ใน list นั้นด้วย แต่ก็จะบอกว่ามันมีบางเกมที่มันควรจะอยู่ใน list ด้วยแต่ไม่อยู่นะ อย่างเช่นเกมอู่ชาง Fallen Feather นะที่เราได้รับบทเป็นจอมยุทธสาวในอาณาจักรจีนโบราณนะฮะที่มันเหมือนกับมันมีโรคระบาดหรอมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเออถ้าจำผิดก็ขออภัยนะฮะ ซึ่งเกมเกมนี้ดูดีมากนะ แต่ไม่ได้อยู่ใน list อ่าเนี่ย aren't aren't even on the list ก็คือแปลว่าอะไรแปลว่าไม่ได้อยู่ใน list เลยนะฮะบอกเลยว่าอีก สิบเก้า เกมที่เหลือนั้นก็เดือดเหมือนกัน เพราะว่าเพราะว่าเป็นเกมที่แบบตัวตึงทั้งนั้นเลยนะฮะอย่างที่ละบอกไปในไฮไลท์ตอนแรกนะฮะมีเกมอะไรบ้างเขาก็จะบอกว่ามี Deadlock นะ Deadlock ตอนนี้ก็จะยังเป็น beta อยู่ต้องให้เพื่อนอินไว้เพื่อนเท่านั้นถึงจะสามารถเล่นได้นะ ยังไม่ปล่อยแบบทางการนะ เพราะว่าเขาก็อัปเดตเรื่อยๆอยู่ ซึ่งข้าพเจ้าเองก็เล่นอยู่เหมือนกัน นี่แล้วก็นี้ Ghost of Yotei ข้าพเจ้ารอเล่นแน่นอนเกมนี้ รอโปรเจกต์ยาวได้เลย ต่อมาจะเป็น Atom Fall Death Stranding สอง Mon Hun Wild อันนี้ก็รอเล่นเหมือนกัน นี่แล้วก็เกมนี้ที่ทุกคนทั่วโลกวงเล็บว่าทั่วโลกรอคอยมากที่สุดแล้ว จี ที เอ หก นะฮะ นี่จำชื่อนี้ไว้ นี่อาจจะเป็นเกมที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดในหัวข้อนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ต่อมาจะเป็น Indiana Jones อันนี้ก็น่าเล่นอยู่ Fable Hollow Knight Silksong Kingdom Come Deliverance สอง นะฮะ Mafia The Old Country Skate Doom the Dark Age Clair Obscur Expedition สามสิบสาม นะฮะ คือบอกเลยว่าแต่เกมเนี่ย ตึงๆ ทั้งนั้นเลยนะฮะ บอกเลยถ้าถ้าสมมติข้าพเจ้าได้ได้โหวตเกมพวกนี้นะ ข้าพเจ้าอย่างน้อยก็จะได้โหวต จี ที เอ หก นะฮะหนึ่ง Mon Hun Wild สอง แล้วก็ Ghost of Yotei สาม นะฮะ ถ้าเขาตามที่เขากล่าวนะ ก็คือเราสามารถโหวตได้ สาม เกมนะฮะโหวตได้ สาม เกมข้าพเจ้าก็คงจะโหวตตามนี้ แล้วคุณผู้ชมล่ะ คุณผู้ชมอยากจะโหวตเกมไหนนะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้นะว่าว่าเกมในดวงใจที่อยากจะเล่นมากที่สุดของคุณผู้ชมนั้นคือเกมอะไรบ้าง ขอ สาม เกมเนาะ อันนี้ก็คง อันนี้เขาก็พูดกลับมาวนเหมือนเดิม ซึ่งเขาก็คอยตอกย้ำว่า อ่า แฟนๆ ก็ยังคงงงอยู่กับ Assassin's Creed Shadow นี่แหละ ที่ทำไมถึง ได้รับการเสนอชื่อให้ไปอยู่ในเกมที่คนอยากเล่นมากที่สุดอยู่นะ ซึ่งบอกตามตรงว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะจนถึงตอนนี้แล้วเขาก็ยังไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมว่าสาเหตุที่มาที่ไปนั้นมันมาจากไหนกันแน่ เนี่ยเขาก็จะมีการตอกย้ำอีกว่าเกมเกมนี้ได้รับการรายงานว่าอ่ายอด pre-order นั้นต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากอ่ะ poor เลยอ่ะ poor คือแบบแย่มากๆอ่ะแย่เลยอ่ะนะ suffering ด้วยนะ คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลำบากลำบนอ่ะลำบากลำบนกับยอด pre-order ที่แย่ที่ต่ำอ่ะค่อนข้างต่ำเลย แล้วก็ในส่วนของเรื่องถกเถียงเกี่ยวกับ yasuke พี่ yasuke เองเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปนะฮะ ก็ controversy is continuing นะฮะ เรื่องถกเถียง เรื่องโต้เถียงข้อขัดแย้งอะไรเงี้ยก็ยังคงอยู่ ถึงแม้ว่าในเวลานี้ยังมีแต่ความเกลียดชัง <laughs> นะฮะเนี่ย Lot of hate เนี่ยคือแบบคนยังเกลียดชังอยู่จนถึงทุกวันนี้นะ Ubisoft ก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนเปลี่ยน main lead นะฮะ main lead หมายถึงว่าแบบเปลี่ยนผู้นำเรื่องราวอะไรเงี้ย เปลี่ยนหัวเรื่องราวอะไรเงี้ย ก็คือสรุปง่ายๆว่าไอโครงสร้างเนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่แต่เนี่ยมีแต่ตัวโตๆเลยแต่ว่าอาจจะมีการลดบทบาทของ yasuke ลง ซึ่งไม่แน่ใจว่าการที่จะลดบทบาทของ yasuke ลงไปเนี่ยเขาลดได้มากน้อยแค่ไหน ในเมื่อ Ubisoft เนี่ยอยากให้ yasuke เนี่ยเป็นตัวละครที่เราสามารถเล่นได้ด้วยเนี่ยมันจะลดบทบาทลงยังไงอันนี้แอบงงเหมือนกันนะก็เดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆติดตามข่าวกันไปนะฮะอันนี้เขาก็จะทิ้งท้ายข่าวที่ว่าเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเกมเกมนี้หมายถึง Assassin's Creed Shadow น่ะคงจะไม่ suffer ไปมากกว่านี้แล้วก็คือแบบไม่ดูแย่ไปมากกว่านี้แล้วไม่ดูแบบลำบากลำบนไปมากกว่านี้แล้วนะครับแล้วเขาก็หวังอีกว่า Ubisoft นั้นจะสามารถกลับมายังรากเหง้าของตัวเองดังเดิมได้นะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากแล้วเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่า Ubisoft นั้นต่อให้ตัวเองบอกว่าจะ woke น้อยลงและบอกด้วยซ้ำว่าเขาเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะผลิตเกมที่มันเป็นไปตามนโยบายแห่งความหลากหลายนะซึ่งเราเองก็ไม่อาจจะเชื่อได้เพราะว่าในหน้าหลัก Ubisoft เนี่ยเขาก็ยังสนับสนุนความหลากหลายอย่างเต็มประตูเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราเองก็ฟังหูไว้หูนะฮะเชื่อว่าหลายๆคนก็เชื่ออยู่แล้วว่า Ubisoft เขาเป็นยังไงนะฮะประมาณนั้นตอนสุดท้ายของข่าวเนี่ยเขาก็เขาเองก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าใครกันเป็นผู้เสนอชื่อให้ Assassin's Creed Shadow เนี่ยไปอยู่ใน list ของสาขาเกมที่คนรอมากที่สุด อันนี้คือไม่รู้จริงๆนะฮะ เพราะว่าในข่าวเขาเองก็ในข่าวเองเขาก็ไม่สามารถระบุที่มาที่ไปว่ามาได้ยังไง เพราะขนาดแฟนๆเนี่ยพอรู้ข่าวนี้ปุ๊บงง งงเป็นไก่ตาแตกเลยฮัลโหลคือแบบมาได้ไงวะพี่เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้ามันมีข่าวความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะค่อยดูกันต่อไปนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขออนุญาตพักข่าวไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้ข่าว Assassin's Creed Shadow กับ Ubisoft เนี่ยเหมือนจะผุดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ก็อาจจะเริ่มมีข่าว Ubisoft มาบ้างและปรับไปเดี๋ยวถ้ายังไงคุณผู้ชมอยากจะให้เราเล่าเกี่ยวกับ Ubisoft กับ Assassin's Creed Shadow ต่อก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะที่ติดตามข่าวสารจาก Channel ของเรานะฮะถ้ารายงานข่าวผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าคุณผู้ชมมีข้อมูลเสริมเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้อย่างเต็มที่นะฮะภายใต้กฎของชุมชนแล้วก็ภายใต้ความสุภาพด้วยโอเคสำหรับวันนี้โจ padzang ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในข่าวต่อไปสวัสดีครับ